สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพ้อกับอีสาน In America อีกแล้วนะคะ สาวเมืองแก่นคอนในนคร LA ค่ะมื้อนี้ค่ะ ได้ลาบไก่สู่พี่สู่น้องกินเด้อ ยอดบักตูมแขกเก็บมาหมู่วานนี้ เก็บอยู่สวนสาธารณะแถวบ้านเด้อ เก็บอยู่สวนสาธารณะแถวบ้าน งามงามกันยังวะ เป็นดงอยู่นะ เอานะ เป็นจั่งใด เราไปเจอขุมทรัพย์มาเราก็ต้องเก็บมากินนะ เอ้า ซดน้ำก่อนเนาะ อย่าวางซั่นจั่งซี้ มีน้ำต้มไก่นำ อ๋อ แซ่บ ลองคอ มาค่ะ มา หนัง ครับ ลูกโดด เก็บแต่ใบอันพอดีกินมา หอมห่วยๆ นอกจากกินกับลาบแล้ว กินกับอิหยังได้แน่นี่ ใบบักตูมแขก เป็นดงงามงาม แตกยอด บ่ายโมงครึ่งเจ้าสิได้กินข้าวมื้อนี้ ยากลูกยากเต้าพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หน้าโอจินก็สิไปโรงเรียนก็สิไคจักหน่อย นี่ก็สองคนเนาะ เผ็ดอยู่เด้เนี่ย แต่ว่าไม่เผ็ดเหมือนพริกไทย ชอบเลยอะ ว่าจะกินอันเนี้ย มันซั่วเผ็ดๆ นะวะ กับลูกชิ้นทอด พาเด็กน้อยไปข้างนอกมา กลับมาฮอดเฮือน หิว ลาบไก่นี่ล่ะ ง่ายๆ กัดปากเจ้าของ แซ่บหลาย ลาบไก่มันต้องมี ต้มซุปใส่กระดูกเห็นแล้วมันต้องแซ่บแล้วค่ะ ไอ้กระดูกไก่ที่เราเลาะออกน่ะมันต้มให้เป็นน้ำซุป บอกแล้วมันจะเสีย ใบบักตูมแข็งมันก็กินได้อยู่ค่ะ ว่ามันแซ่บคือใบบักตูมใหญ่บ้านเฮาเด้อส่วนตัวนะ มีความรู้สึกว่าใบบักตูมใหญ่บ้านเฮามันแซ่บกว่ามา เดี๋ยวความที่ว่าใบบักตูมแข็งมันสิแข็งกว่าเนาะ ใบบักตูมบ้านเฮามันจะอ่อนๆ แต่ว่าก็กินได้เหมือนกัน รสแบบกรุบกริบ จอบเบิ่งบอกน้อยๆนอนไป เริ่มยากแล้วพี่อ้วนน่ะนะเริ่มยากเพราะว่าอยากเว้าแต่ว่าเว้าบ่ทันได้เป็นน่ะนะก็เลยมีแต่ฮ้องเอา <laughs> ฮ้องใส่แม่สิเว้าล่ะแต่ว่าหั้นเว้าบ่ทันได้เป็นเนาะเว้าได้บางคำจั่งซี้แหมพยายามสิสื่อสารก็เลยเป็นคือจั่งว่าแบบยินเสียงเด็กน้อยฮ้องตลอดเวลาปวดประสาทตัวบัดนี้
Mom,
อะไรลูก
tape, tape.
Scissor ก็อยู่นั่นน่ะนะ
I want one tape.
No, that's your scissor. Where's your scissor? กรรไกรพี่โอจินอ ยู่ไหน
No, I need to use this scissor because it's sharp.
You can try. Just be careful. Don't cut your finger.
Okay.
Why don't you use your scissor? The green one or the blue one that I give you yesterday.
Because I don't have it. See, I don't have it. I don't have it. This is really sharp now.
Mommy eating แล้วมัมมี่กินเสร็จแล้วเดี๋ยวมัมมี่ช่วยไปไปเลย
I want it into a part. I want it into a small part.
Cat, that's too much. เอามานี่สิมัมมี่ตัดให้มา เอากรรไกรมามัมมี่ตัดให้มา เอาเร็ว
Can you cut?
เอามามัมมี่ตัดให้
Can you cut it into a small square?
How many piece?
Just one quarter. You have to cut it in one quarter.
Okay. จะเอาไปใส่ล้อรถเหรอเอานี่เอาเอานี่เอาไป
But it's not a one quarter. Thank you for giving me one quarter.
เอาไปให้หมดเลยโอจิน Take everything ไป เอาไปให้หมดแล้วไม่ต้องขอหมามิกนะหมามิกินข้าวอยู่ ไป เผ็ดอยู่เด้อบ่ว่าอย่าว่าบ่เผ็ด มื้อนี้ LA ฮ้อนแต่อันอาทิตย์หน้าสิฮ้อนกว่าอาทิตย์นี้เด้อ เบิ่งพยากรณ์อากาศ ว่าสิพาเด็กน้อยไปทะเล ไปเล่นทรายอาทิตย์นี้ล่ะเสาร์อาทิตย์นี้ล่ะ ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าสิฮ้อนโพด ไปบ่ไหว แต่ว่าหันไปทะเลมันก็ ฮ้อนแต่มันก็มีลมทะเลเนาะ ฮ้อนแต่ว่าก็สิมีลมทะเล เย็นเซื่อยๆหมดละ แต่ว่าน้ำทะเลก็เย็นคือเก่าเด้ออยู่นี่สิบ่แบบว่า สิบ่อุ่นคือน้ำทะเลแถวบ้านเฮา หอมหอมหอมสมๆมั้งนะ ใบบักตูมแขก ยอดมะตูม ยอดมะกอกนะ กินกับลาบแซ่บ
Mom, look. He's very cool.
Yeah, that's really cool. เก่งจังเลย
He has angry faces and he put the siren on the hood.
ครับ เดือนเมษาส่งให้ไปเรียนภาษาไทย อยู่วัดไทยโอเค เขารับ5 ขวบ เพราะว่าอยู่เฮือนมีแม่เว้าภาษาไทยคนเดียวนะ จ้ะ อยากให้ไปเรียนอยู่วัดไทยก็สิมีหมู่คนไทยนำจั่งซี้นะ ก็สิมีจำนวนคนเว้าภาษาไทยหลายขึ้นจั่งซี้นะ นาง เพราะว่าเด็กมันก็คือว่าล่ะเนาะ เว้าภาษาอิหยังก็คล่องภาษานั้น หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่เว้าภาษาหยังซี้นะ เพราะว่าพ่อก็เกิดอยู่นี่ ขนาดพ่อกับแม่เป็นเกาหลีแท้ๆ อะ พอไปเข้าโรงเรียนก็บ่อยากเว้าภาษาเกาหลีแล้วจั่งซี้นะ มันก็ถนัดไปตามสภาพแวดล้อมเนาะ หอม แบบหอมใบมะกรูดแล้ว ยังคือจะกินตำข้าวปุ้นอยู่เด้อ สิมื้อแลงสิกินอยู่ คืออยาก คืออยากก็ต้องกิน หนังไก่เน้นๆ อิ่มบ่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย